มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้
สวัสดีครับ ท้าให้อ่าน
วันพุธแล้วนะคะ เรายังคงอยู่กับน้องๆนะคะชั้นประถมปลายนะคะ จากโรงเรียนสุขเจริญผล
สุขเจริญผ ล
มาเลย อ่ะเดี๋ยวคุยกันหน่อยดีกว่าคิดว่ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยพี่น่าจะถามอะไร
ครับ
น่าจะถามว่าประเทศไทยมีโรคอะไรระบาด
มีถูกงั้นด้วยฮะบาทเดียว
ไม่ใช่โลกไม่ใช่ราคาอ่ะพี่
อ๋อโรคอะไรครับอ๋อโรคอะไรครับ
ระ บาด
โรคไข้เลือดออกค่ะ
อ๋อ
อาจจะถามว่าในประเทศแอฟริกามีสัตว์ชนิดใดบ้างที่สูญพันธุ์แล้วก็สูญพันธุ์ไปเยอะขนาดไหน
อะไรฮะมัน
เช่นสิงโตอะค่ะ
เฮ้ยสิงโตพี่ยังอยู่เห็นเขาดินอยู่มีนะ
อันนั้นเขาเลี้ยง
สิงโต
เอาเหรอ
ไว้พี่อันนี้แบบตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
เริ่มสูญพันธุ์แล้วเหรอสิงโตอะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มนะใกล้ละ
เริ่มสูญพันธุ์แล้วนะ
ใกล้
ใกล้ละ
โอ้โหน่ากลัวนะอันนี้
สิ่งที่น้องๆคิดว่าพี่จะถามพี่ก็จะไม่ถามเพราะน้องๆรู้แล้วพี่จะไปถามอย่างอื่นตอนนี้เตรียมตัวเลยดีกว่าค่ะ
ครับ มาพวกเราข้อแรกไปคัดคนกันเลย
วันนี้ท้าให้อ่านขออาสาพาน้องๆไปรู้จักกับมหันตภัยร้ายที่กำลังจะทำลายโลกของเราผ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะกล่าวถึงมหันตภัยโลกร้อนอย่างเช่นปรากฏการณ์เรือนกระจกหรือภาวะธารน้ำแข็งขั้วโลกละลายซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการทำลายธรรมชาติของมนุษย์รวมถึงการเรียนรู้ภัยธรรมชาติอย่างเช่นพายุและแผ่นดินไหวเพื่อการเตรียมตัวรับมืออย่างถูกวิธี ร่วมกันตระหนักถึงมหันตภัยของโลกและช่วยกันลดภาวะโลกร้อนไปพร้อมๆกับนักอ่านจากโรงเรียนสุขเจริญผล กำลังใจของน้องๆสุขเจริญผลก็อยู่เชียร์อย่างใกล้ชิดเช่นเคย
สำหรับคำถามข้อแรกนะคะพี่มีข้อมูลจากหนังสือโจทย์มาให้มาเป็นภาพมาเป็นเรื่องผสมกันเลยไปอ่านก่อนเลยค่ะ
สวัสดีขั้วโลกเหนือ ว้าว มีน้ำแข็งลอยอยู่เพียบเลย
ผมอาศัยอยู่ที่นี่มา 60 ปีแล้ว ยังไม่เคยร้อนแบบนี้มาก่อน ที่นี่ร้อนที่สุดประมาณ 22 องศา
คุณลุงเป็นชาวเอสกิโมเหรอ
ทำไมต่างจากชาวเอสกิโมที่มีสุนัขลากเลื่อนล่ะครับ
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
อ่านเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาท้าให้คิดเลยค่ะ
มา
คิดว่าชาวเอสกิโมเวลามีหมาลากเลื่อนเขาจะออกไปล่าสัตว์ครับ
ล่าสัตว์อะไรบ้างครับ
เช่นแมวน้ำครับ
ทำไมต้องล่าแมวน้ำอะครับ
เอามากินครับ
กินแมวน้ำเลยเหรอ
เขาไม่มีอะไรกินครับ
อ้าวที่นู่นไม่มีฟาร์มไก่เหรอ
ไม่มีค่ะ
แล้วกินอะไรกันนะ
แมวน้ำค่ะ
ผัดแมวน้ำยำแมวน้ำเนี่ยนะ
ปลาก็ได้ปลาปิ้งก็ได้
ปลาปิ้งก็ได้อีก
หมีโคโล
กินหมีด้วยเหรอ สูญพันธุ์ตายเลย
แล้วเขาก็จะถามว่าสุนัขใช้ไว้ทำอะไร
ทำอะไรครับ
เวลาแบบล่าไม่ได้ก็ นะทำมาเป็นกินเนื้อสุนัขก็ได้
โอ้ ใช้งานเขาละอ้าวแก่แล้วนี่มา โจ๊ะย่างกินเลย
ชาวเอสกิโมคือชาวเผ่าจำพวกหนึ่งที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือค่ะที่เขาใช้สุนัขลากแบบนั้นเขาใช้แบบไว้การหาอาหารไม่ได้เอาสุนัขไว้กินหรอกค่ะใครจะไปกินสุนัขเอสกิโมเขาเป็นญาติกับสุนัขเข้าใจว่ามีแต่ไม่ใช่เอสกิโมหรอก ก็แบบรู้สึกจะเอาเวลาพวกหมีแมวน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่จับหมีมาลากเลื่อนอ่ะ
ได้ยินเขาพูดไว้ว่าหมีอะค่ะมันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายแล้วตัวใหญ่บางทีมันไม่เชื่อฟังเท่าสุนัขเท่าไหร่
โอ้ป้ายหันมาแหวก เลยใช่ไหม แล้วเขามีวิธีถนอมอาหารอะไรไหม
ใส่เกลือแล้วก็ปิดใส่กล่องแล้วก็เอาไปวางไว้หน้าบ้านก็ได้ค่ะเพราะมีอากาศเย็น
เขาใส่เกลือเหรอหมักเกลือเหรออ๋อ
เอาอาหารไปห่อแล้วใส่ไว้ในถ้ำน้ำแข็ง
เพื่อที่จะ
ถนอมอาหารค่ะ
อ๋อเหรอเหมือนตู้เย็น
ค่ะ
อ๋อ
หนูคิดว่านะเขาน่าจะขุดน้ำแข็งค่ะแล้วก็แบบเอาของที่เราจะถนอมอ่ะใส่ไปในที่หลุมเราขุดแล้วก็เอาหิมะนี่กบใส่อะไรแล้วใช่แล้วค่ะแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ว่านี่เราฝังไว้ตรงนี้
ฝังไว้ใต้ต้นไม้
คำถามจะเกี่ยวกับอาหารหรือเปล่า
น่าก็50-50
50-50ฟังจากพี่ทรายเลยอะ
จะว่าเกี่ยวก็เกี่ยวนะคะเพราะว่าคำถามคือผลไม้ชนิดใดนะคะที่ชาวเอสกิโมนิยมปลูกกันในฤดูร้อนระหว่างข้อกอไก่สตรอเบอรี่นะคะหรือว่าข้อขอไข่ลูกพลับค่ะ
ในฤดูร้อนชาวเอสกิโมเขาปลูกอะไรสตรอเบอรี่หรือลูกพลับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆของเราวิ่งเทคำตอบมาที่กอไก่สตรอเบอรี่ มีเลือกตอบขอไข่3คน
ตอบแล้วเรียบร้อยนะคะลูกพลับทำไมเขาไปปลูกกันในฤดูร้อนอะไรยังไงเนี่ย
เพราะว่าผมไปเชียงใหม่ผมเห็นฟาร์มสตรอเบอรี่เยอะแยะเลยครับ
ทำไมครับเกี่ยวยังไงครับ
ไม่เห็น
เพราะว่าสตรอเบอรี่เป็นพืชที่ต้องปลูกในฤดูหนาวครับ
อ๋อ เราไปที่เชียงใหม่แอบกินเขาเปล่า
ไม่
ไม่นะ
ยกมาทั้งต้นเลยครับ
ขอบคุณมาก
หนูก็ว่าเหมือนกันค่ะหนูเห็นที่สำโรงค่ะที่ตลาดตามตลาดค่ะมีแต่คนขายพวกสตรอเบอรี่กันทั้งนั้นเลย
สำโรงยังมีเลย
สำโรงมีหน้าหนาว ลูกพับมาหน้าไหน
มาหน้านี้ค่ะเอ้ยหน้าร้อนค่ะ
เอาละ
หน้านี้
ไม่ค่อยกล้าถามแล้วพี่กลัว
ที่หนูอ่านในหนังสือมาเขาบอกว่าฤดูหนาวจะปลูกนิยมปลูกสตรอเบอรี่มากกว่าค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ฤดูร้อน
ขึ้นกันกระหน่ำนี่เขาบอกหน้าหนาวนี่อะไร
มัน
หน้าร้อนเอสกิโมอะไรเนี่ย
20 กว่าคนไม่ไหว
เวลาหน้าร้อนเขาจะปลูกไว้ก่อนครับพอเวลาหน้าหนาวแล้วมันก็จะเริ่มออกผล
เหรอ
ครับ
ที่นู่นนะ
ครับ
เพราะว่าสตรอเบอรี่ชอบอากาศหนาวครับ
นี่หน้าร้อน
นี่เขาบอกฤดูร้อนเนี่ย
ถึงฤดูร้อนแต่อากาศหนาวยังคงอยู่
มันหนาวแค่ไหนครับมันเปรียบเทียบกับอะไรถึงบอกว่าหนาว
ถ้าเกิดร้อนก็เท่ากับหนาวของประเทศไทยถ้าเกิดประเทศไทยหนาวก็แบบถือว่าเป็นร้อนของประเทศเขาอะค่ะ
เหมือนจะตอบสองอย่างแต่อันเดียวกันนะฮะ
เป็นหลักตรรกะขั้นสูงพี่เดี๋ยวนะพี่ขอเรียกเดียวที
ให้สับสนเล่น
ร้อนของเขา
เท่ากับหนาว
คือหนาวของเรา
แล้วน้องก็ซ้ำอีกว่าถ้าหนาวเราก็คือร้อนเขา
เหมือนเดิม
อันเดียวกันนั่นแหละ
ถ้าเราปลูกสตรอเบอรี่ในฤดูร้อนในชาวเอสกิโมอะค่ะ ถ้าฤดูหนาวผ่านมาตอนแรกๆอะค่ะ มันก็จะคงความชื้นไว้อยู่
ครับ
เราก็จะสามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้เพราะว่ามีอากาศหนาวอยู่นิดนึงอะค่ะ มีความชื้นในพื้นดิน
คือสตรอเบอรี่มักน้อยหนาวนิดๆก็เอาแล้ว
ค่ะ
โอเค
แล้วหน้าร้อนเขากี่องศาครับ
22 องศาค่ะ ถ้าเกิดหน้าร้อนของขั้วโลกอะค่ะ
เหรอแต่ถ้าประหยัดไฟต้อง25 องศานี่
แสดงว่าชาวขั้วโลกไม่ประหยัดไฟ
ไม่เบอร์5นะ
พี่เขาไม่ได้เปิดแอร์
อากาศเขาเอง
อากาศเขาเป็นอย่างนั้นเองนะคะอ้าวมาดูกันว่าจะ3คนเข้าไปเล่นหรือ27คนผ่านไปเล่นฟังคำเฉลยค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าฤดูร้อนชาวเอสกิโมปลูกอะไร
สตรอเบอรี่
แม้ว่าจะเป็นฤดูร้อนแต่อุณหภูมิบริเวณขั้วโลกเหนือบนเกาะกรีนแลนด์นั้นก็ยังมีความหนาวเย็น โดยอุณหภูมิเฉลี่ยในฤดูร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียส ดังนั้นในฤดูร้อนชาวเอสกิโมจึงยังสามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ครับ
ผ่านเข้าไปเล่นกันอุ่นหนาฝาคั่งแบบนี้นะคะไม่รู้ว่าจะสามารถเลือกคำตอบแบบเป็นเอกฉันท์ได้หรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าคำถามข้อที่2จะเป็นยังไงตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาข้อนี้พวกเรา ไปเล่นเพื่อให้กันเลยจ้า
ข้อที่2คำถามอ่านสดของเรานะคะมีกลุ่มคำมาให้น้องๆได้อ่านกันนะคะไปอ่านกันก่อนเลยค่ะ
ใจเบาใจปลาซิวใจร้อนใจเร็วใจหาย
อย่างเราอะใจอะไร
ใจเบาค่ะ
ล่องลอย
ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
รู้จักบ้างไหมเนี่ย
รู้จักเยอะเลยค่ะ
อะไรครับเช่น
อย่างเช่นที่รู้จักก็ใจปลาซิวก็แบบพวกแบบขี้ขลาดตาขาวค่ะพี่
เหรอ
แล้วก็ใจร้อนพวกแบบต้องทำอะไรเร็วๆอะค่ะ ส่วนใจหายก็แบบเป็นอาการที่แบบเผอิญพี่โดนใครมาแกล้งครั้งหนึ่งอะพี่จะตกใจมากๆ จนใจพี่หลุดไปไหนก็ไม่รู้เลยค่ะ
ใจเป็น
หายใจไม่เจอประมาณนั้นนะคะ
ใจเร็วอะใจเร็ว
ใจเร็วถ้าแปลว่าต้องการเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดสั่งอะไรต้องได้เดี๋ยวนี้เลย
เช่นต้องการกินข้าว
ก็ต้องได้เร็วๆเลยต้องด่วน
ๆต้องการอึ
ต้องรีบเข้าห้องน้ำด่วน
ใจหายคือความตกใจครับ
ยังไงฮะ
แบบว่าอยู่ดีๆสมมตินะรถคว่ำตุ้มเราใจหาย
โอ้ยผมว่าตายกว่านั้นอ่ะ
ช็อก
ทางที่ดีก็อย่าไปขับให้รถคว่ำสิครับจะได้ไม่ต้องใจหายแล้วก็เสียชีวิตนะ แสดงอาการใจร้อนให้ดูหน่อยนี่ฮะเป็นไงฮะ
อะไรอะฉันต้องการตอนนี้เลยไม่ดี
ใจหายก็ต้องบอกจะเอาเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้ต้องเอามาให้ที่นี่เดี๋ยวเร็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 ว
มันก็ไม่ไหวนะโอ้โหใจเร็วคล้ายๆใจร้อนเลยอ่ะ
เร็วอย่างแรง
ใจเบาใจเบา มันรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกสงบใจครับ
แต่กี้สงบเหรอฮะ
รู้สึกอ่อนไหว
แล้วไม่สงบแล้วพุ่งพล่านมากกว่าใจปลาซิวอ่ะใจปลาซิว
ใจแบบไม่กล้าอะไรเลย
โอ้โหน้องมีความรู้เรื่องใจหลายแบบมากแต่คำถามจะใจอะไรก็ไม่รู้ล่ะฟังจากพี่สายครับ
รูปแบบการแสดงออกมาชัดเจนมากเลยนะคะอ้าวมาถึงคำถามกันดีกว่านะคะว่าคำถามคือคำว่าใจในข้อใดนะคะหมายถึงเชื่อคนง่ายระหว่างข้อกอไก่ใจเบาหรือว่าข้อขอไข่ใจเร็วค่ะ
คุณผู้ชมพอทราบความหมายนี้หรือไม่เชื่อคนง่ายนะใจเบาหรือใจเร็ว
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้น้องๆเลือกตอบกอไก่และขอไข่ครับ แต่เลือกขอไข่ใจเร็วมากกว่า
เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะเชื่อคนง่ายคือใจเบาทำไมอ่ะ
ใจเบาคือจิตใจที่สงบครับเวลาเชื่อคนง่ายแต่ใจเร็วเราอาจกระตือรือร้นแบบว่าไม่เอาอ่ะไม่เชื่อหรอกแล้วก็วิ่งไปนะ
คือไม่ทันฟังอะไรเลยวิ่งหนีไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มีคนอย่างนั้นด้วยเหรอ
โหดมากเลย
ใจเบาก็แบบว่าเวลาเขาพูดอะไรมาเราจะฟังแค่แบบนิดหน่อยๆแบบอะไรอะไรก็เชื่อแล้วแบบว่า
ไม่รอบคอบใครบอกอะไรเชื่อหมด
ใครบอกอะไรเชื่อหมด
แมมมอสหล่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันเร็วไปไหมลูก
มันต้องใจเบาสิโอ้โห มาด้านนี้
อันนี้
ใจเร็ว
คนที่ใจเร็วเนี่ยก็แบบว่าโอเคตัดสินใจเลยอ่ะอย่างนี้แหละแบบนี้ค่ะ
คือบอกอะไรปุ๊บเอาเงี้ยเอาเงี้ย
ค่ะแบบใจร้อนไม่คิดที่ถี่ถ้วนก่อน
ไม่คิดหน้าคิดหลัง
ค่ะ
จะรีบคิดแล้วก็ตัดสินใจไวค่ะ
เหรอ
แล้วส่วนใหญ่มันจะผิดหรือถูกอะอย่างเงี้ย
50-50 ค่ะ
เหรอครึ่งครึ่งด้วย
ใช่
เหรอ
ก็คนอื่นก็ยังพูดไม่จบเลยสมมติว่าอ่ะก็ได้หมดเลย
โอ้ได้ทุกอย่าง
ได้
ยืมตังค์หน่อยได้เอาไปเลยไป
อย่างเช่นเดี๋ยวจะให้เงินล้านหนึ่งนะได้
เอาเลยเอาไป2 ล้านเลยอะเลยจบเรื่อง
อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมยังไม่ทันทำอะไรเลยเขาบอกให้ตัดมือทิ้งอะไรเงี้ยดันไปบอกว่าได้แล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่มีมันเร็วไป
เร็วไปใช่ไหม
เป็นอาการของคนที่แบบว่าด่วนคิดด่วนสรุป
ยังไงฮะตัวอย่าง
ไม่คิดให้ถี่ถ้วนค่ะ
แล้วเกี่ยวกับเชื่อคนง่ายยังไงเขารีบคิดก็เรื่องของเขาดิ
เชื่อคนง่ายก็ใจเร็วอะค่ะก็เราก็คิดไปก่อนเลยว่ามันอาจจะใช่ที่เขาถ้าเขาหลอกให้ไปกดเงินมาอะไรให้เขาแล้วก็ตอบไปเลยแล้วก็ทำไปตามเขาที่เขาบอกไปอะค่ะแล้วก็ไม่ยอมคิดติตองให้ถี่ถ้วนก่อน
เร็ว
คิดเอาไว้ว่าใช่ว่าใช่แน่ๆ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรที่พูดยาก
ต้องให้เธอแก้
เฮ้ย
ถึงโดน
รุ่นนี้ยังร้องได้เหรอเอาล่ะดังนั้นนะคะข้อนี้นะคะหมดสิทธิ์ลุ้นหมื่นแล้ว
ครับ
แต่มีสิทธิ์ลุ้น 5,000 ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อขอไข่ต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้ากอไก่ถูกรับไป11เล่มมาฟังคำเฉลยกันค่ะ
เหตุผลน่าเชื่อทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งไหนจะเป็นคำตอบที่ถูก
กอไก่ค่ะใจเบานั่นเองดังนั้นรับหนังสือเพิ่มไปตอนนี้เป็น43เล่ม
ใจเบามีความหมายว่าไม่ยั้งคิดหรือเชื่อง่ายนะครับส่วนในข้อขอไข่นั้นคำว่าใจเร็วนั้นจะมีความหมายว่าตกลงใจอย่างรวดเร็วโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ตรงกับข้อกอไก่ใจเบาครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือดับมหันตภัยโลกร้อนมอบให้ 10 รางวัลครับ
วันนี้เนี่ยน้องๆจากโรงเรียนสุขเจริญผลนะคะแหมยังสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไม่ได้แต่ได้หนังสือเพิ่มไปนะคะเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้านศกแสงนะคะตอนนี้มีหนังสือแบบเอาไปตุนแล้วในห้องสมุดเนี่ย43 เล่มด้วยกันนะคะถือว่าโอเคนะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน